อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
คุณผู้ชมครับ ถ้าหากว่าเฮาอู้เถิงองค์การสวนพฤกษศาสตร์นะครับ แน่นอนว่าเป๋นแหล่งท่องเที่ยวตี้เฮานิยมไปแอ่วกั๋น อย่างน้อยก็คือเฮาเองหรือว่านักท่องเที่ยวละอ่อนก็จะได้เฮียนฮู้เก๊าไม้อ่ะอู้เถิงนะครับ
แม่นละ
ว่าเปิ้นมีสายพันธุ์อะหยังจะใดกั๋นพ่องนะครับ ได้ไปแบบเหมือนกับเป๋นฟอกปอด ไป
แม่นละ
สูดอากาศบริสุทธิ์แถวแม่ริมอย่างเงี้ย
มีทางเดินตี้แบบสวยงาม เห็นเรือนยอดไม้ตวย
แม่นครับ นะเจ้า แล้วก็บ่าเดี่ยวนี้นะครับ ตางองค์การสวนพฤกษศาสตร์นะครับ เปิ้นก็มีหลักสูตรเป๋น Eco School หลักสูตรนี้เป๋นก๋านส่งเสริมก๋านเฮียนฮู้ด้านก๋านอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนครับ รายละเอียดนี้จะเป๋นจาใดนะครับ จะได้มาอู้จ๋ากั๋นครับ ผู้ฮ่วมรายก๋านในวันนี้ ดร.ปวิช เฉลิมวัฒน์นะครับ ผู้อำนวยการองค์การสวนพฤกษศาสตร์ ผอ. สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ปะกั๋นแหมแล้วนะครับ ผอ. ครับ
ครับ
ครับ ก่อนตี้เฮาจะอู้เถิงตี้ไปตี้มาของหลักสูตรครับ ผอ. ครับ บทบาทพันธกิจขององค์การสวนพฤกษศาสตร์ตี้มีต่อประชาชนและสังคมเฮา เฮามีบทบาทอะหยังพ่องครับ ผอ. ครับ
ครับ ก็ก่อนอื่นต้องสวัสดีนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน องค์การสวนพฤกษศาสตร์เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เจ้า
นะครับ มีภารกิจสำคัญสำคัญอยู่สามอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ไม้หายากและใกล้สูญพันธุ์ อย่างที่สองก็คือเป็นเรื่องของการทำวิจัยเกี่ยวกับทางด้านพฤกษศาสตร์
ครับ
ส่วนอันที่สามคือเป็นแหล่งเรียนรู้ แล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับพี่น้องประชาชน
เจ้า
ครับ อันนี้ก็เป็นที่มาของหลักสูตร Eco School เนี่ย เนื่องจากว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย เจ้า ได้มีการทำความร่วมมือกันในการพัฒนาหลักสูตรที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
เจ้า
เพื่อให้นิสิตนักศึกษาและประชาชนเนี่ยได้ตระหนักในเรื่องสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นองค์การสวนพฤกษศาสตร์ได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับ ก็เลยพัฒนาหลักสูตรนี้ขึ้นมา เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียนนิสิตนักศึกษา และก็ประชาชนทั่วไปครับ
ครับ ก็ต้องหื้อคนรุ่นใหม่เนี่ยต่อยอดตวย เพราะบ่าอั้นพืชพันธุ์ต่างๆ ของประเทศไทยของโลก ก็จะสูญหายไปได้ถ้าเฮาบ่อนุรักษ์เนาะ
แม่นละเจ้า ทีนี้เฮาใค่ฮู้ว่าหลักสูตรเนี่ยมันมีกี่หลักสูตรอย่างใดพ่องเจ้า
ครับ คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมมันมีความหลากหลาย
ครับ
มีทั้งพืชและมีทั้งสัตว์ เพราะฉะนั้นในอดีตผมต้องกราบเรียนอย่างนี้ว่าในอดีตส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหน่วยงานต่างๆ เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการจัดแค่กิจกรรม
เจ้า
ครับ
กิจกรรมบางครั้งอาจจะตรงกับวัตถุประสงค์ หรือบางครั้งก็อาจจะไม่ตรงกับวัตถุประสงค์
ครับ
แต่กระบวนการในการจัดทำหลักสูตร Eco School ของเราเนี่ยนะครับ เราพัฒนาขึ้นมาทั้งหมด 7 หลักสูตร แบบมีมาตรฐาน
เจ้า
โดยการที่จะให้สอดคล้องกับหลักสูตรการเรียนของนักเรียน ตั้งแต่ระดับประถม มัธยมนะฮะ จนถึงระดับมหาวิทยาลัย
เจ้า
ครับ
นะครับ แล้วก็หลักสูตรแรกก็เป็นหลักสูตรการจัดการตัวอย่างพันธุ์ไม้
เจ้า
ในงานสวนพฤกษศาสตร์นะครับ ถัดมาอันที่สองก็คือเยาวชนพิทักษ์สิ่งแวดล้อม
เจ้า
ครับ
เพราะเราต้องการให้เด็กๆเนี่ยได้ตระหนักถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นก็คือต้องให้เขาได้เข้าไปสัมผัสจริง
เจ้า
นะฮะ เขาจึงจะมีจิตสำนึกนะครับ
ครับ
หลักสูตรที่3เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก เขาจะต้องรู้ถึงเรื่องความสำคัญ
เจ้า
นะ การดำรงชีวิตของพืชและสัตว์
ครับ
แล้วก็สิ่งแวดล้อม
เจ้า
ว่าเขาจะต้องอยู่ร่วมกันอย่างไร พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันอย่างไร
ครับ
นะฮะ และมีประโยชน์อย่างไร เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ได้สัมผัสของจริง
เจ้า
นะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นหลักสูตรที่ทั่วโลกให้ความสำคัญมาก
ครับ
ก็คือความหลากหลายทางชีวภาพ
เจ้า
ครับ อันนี้อย่างที่ผมเรียนแล้วว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆ มีทั้งพืชและสัตว์ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน
เจ้า
เพราะฉะนั้นความหลากหลายทางชีวภาพจึงเป็นมิติสำคัญของโลก เพราะฉะนั้นทางองค์การสวนพฤกษศาสตร์เห็นความสำคัญเรื่องพวกนี้
ครับ
อีกหลักสูตรหนึ่งนะครับ ก็คือเนื่องจากองค์การสวนพฤกษศาสตร์มีน้ำตกไหลผ่าน
ครับ
มีน้ำตกไหลผ่าน
เจ้า
ในน้ำตกก็มีสัตว์ด้วย มีแมลง มีสัตว์ เพราะฉะนั้นเราก็จะให้เขาเรียนในเรื่องดัชนีสายน้ำ
ครับ
เพราะฉะนั้นเด็กๆเขาก็จะรู้ว่า เอ๊ะ สัตว์ประเภทไหนนะ ถ้ามันอยู่ระดับนี้นะ แสดงว่าเป็นน้ำสะอาด
เจ้า
แต่ถ้ามีสัตว์ประเภทนี้นะ แสดงว่าน้ำสกปรก
อ๋อ
โอ้โห
เฮาก็บ่เกยฮู้จาอี้มาก่อนเหมือนกั๋นเนาะ
เฮียนขนาดนี้เลย
ว่าแม่นแล้ว เวลาเฮาจะเจอแมงมุมขายาวๆ อันนั้นแสดงว่าคือน้ำใสน้ำสะอาด เป็นต้นอย่างอี้มันก็ครับ
เพราะว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
เจ้า
ชอบอาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน ทีนี้จังหวะที่องค์การสวนพฤกษศาสตร์ที่แม่ริมเนี่ยมีน้ำตกแม่สาไหลผ่าน
เจ้า เจ้า
ครับ
เด็กๆก็ได้มีโอกาสได้เดินน้ำตกนะ ได้สังเกต
ครับ
เก็บตัวอย่าง ดูพืชดูสัตว์ต่างๆ ก็เกิดการเรียนรู้แล้วก็สนุกสนาน ครับ
ผ่านไปห้าหลักสูตรแล้ว ผอ. ครับ เจ้า อีกสองหลักสูตรเป๋นหลักสูตรอะหยังครับ
ก็เป็นเรื่องของอาณาจักรพืชและความหลากหลาย
ครับ
นะครับ ของระบบนิเวศ
ครับ
เพราะว่าระบบนิเวศเนี่ยมันเป็นระบบใหญ่มาก
เจ้า
เพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องให้เขาได้เรียนรู้และได้ตระหนักถึงเรื่องของระบบนิเวศ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
เจ้า
ที่มีส่งผล วันนี้เรามี PM เยอะเลย ที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
แสดงว่ามีอิทธิพล มีผลกระทบ เพราะฉะนั้นให้เด็กๆเนี่ยได้ตระหนักในเรื่องของผลกระทบ
ครับ
ในเรื่องของนิเวศวิทยา สุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้เป็นเรื่องที่ทุกวงการจะต้องพูดถึง คือเรื่องของคาร์บอนเครดิต
ครับ
คาร์บอนเครดิตนี้ไม่จำเป็นเฉพาะที่นักเรียน พี่น้องประชาชนทุกคน
เจ้า
หน่วยงานราชการต่างๆ จะต้องหาความรู้เรื่องกับคาร์บอนเครดิต ผลกระทบที่สำคัญที่สุดวันนี้ชัดเจนที่สุดเลยคือโลกร้อน
แม่นละเจ้า
นะ ก๊าซเรือนกระจก ใช่ไหมฮะ
ครับ
อะไรบ้างที่จะเป็นสิ่งที่เราจะช่วยทำให้โลกมันเย็นขึ้น อากาศดีขึ้น
เจ้า
ลดโลกร้อนขึ้น เพราะฉะนั้นก็จะมีพื้นฐาน ให้ความรู้เรื่องของคาร์บอนเครดิต
ครับ
ครับ ก็รวมทั้งสิ้นประมาณเจ็ดหลักสูตร
เจ็ดหลักสูตรด้วยกั๋น ผอ. ครับ ถ้าอู้เถิงเจ็ดหลักสูตรอี้ เหมาะกับวัยไหน เหมาะกับละอ่อนรุ่นไหนจะใดพ่องครับ ผอ. ครับ
คือทั้งเจ็ดหลักสูตรเนี่ย
ครับ
มีความหลากหลาย เราออกแบบหลักสูตรออกมาให้เหมาะสมกับตั้งแต่เด็กประถม
ครับ
เด็กมัธยม ทั้งมัธยมต้นและมัธยมปลาย รวมถึงมหาวิทยาลัย
เจ้า
อย่างผมยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้หลักสูตรคาร์บอนเครดิต
ครับ
ประชาชนทั่วไปสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ได้
อ๋อ
และที่สำคัญที่สุด
ครับ
นะครับ นักศึกษาหรือนักเรียนเนี่ย บางกลุ่มเนี่ยเขามีความสนใจที่จะไปแข่งโอลิมปิก
ครับ
ชีววิทยาโอลิมปิก เราก็จะมีหลักสูตรเฉพาะ
เจ้า
อันนี้เข้มข้นหน่อย เข้มข้นหน่อย เพื่อที่จะให้เด็กๆ ของเราเนี่ยไปแข่งแล้วก็สู้กับคนอื่นเขาได้
ครับ
เพราะเราไปแข่งโอลิมปิก เพราะฉะนั้นองค์การสวนพฤกษศาสตร์เนี่ยเป็นสถาบันทางด้านพฤกษศาสตร์เนี่ย เราจะมุ่งเน้นนะ โฟกัส
เจ้า
ให้กับน้องๆ พวกนี้
ครับ
นะฮะ ให้มีความรู้มีความเชี่ยวชาญเต็มที่เลย แล้วก็ไปแข่งแล้วเราจะได้ชนะเลิศกลับมา
เจ้า
นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศเรา
อ๋อ
บรรยากาศก๋านเฮียนก็จะเป๋นจาอี้เลยแม่นก่อครับ ผอ. ครับ เราเรียนทั้งในห้องเรียนแล้วก็ออกมาตังนอกจาอี้ตวยแม่นก่อครับ
ใช่ ใช่
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
เด็กๆ ได้เรียนรู้
ปฏิบัติเนาะ
ได้เรียนรู้ในห้องเรียนแล้วนะครับ
เจ้า
บางทีไม่เห็นของจริง
ครับ
ไม่ได้สัมผัสของจริง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเข้ามาสวนพฤกษศาสตร์ปุ๊บ เขาจะได้เรียนรู้ของจริงสัมผัสของจริง
เจ้า
และเขาจะจำได้ดีกว่า
เจ้า
ครับ ครับ
มีความสุขด้วย
แม่นละเจ้า
มีความสนุกด้วย และที่สำคัญที่สุดก็คือหลังจากที่เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เจ้า
ทางองค์การสวนพฤกษศาสตร์จะมอบใบประกาศให้กับเด็กๆ ทุกคน
ใบประกาศนี้เอาไปแนบต๋อนยื่นพอร์ตได้เลยเนาะ ผอ. เนาะ
ใช่ ซึ่งโรงเรียนก็จะมีผลงาน
ครับ
เด็กนักเรียนที่จะไปเข้าเรียนต่อ ก็จะเข้าพอร์ตโฟลิโอได้นะครับ
เจ้า
อันนี้ก็เป็นหลักสูตรที่เราได้รับการรับรองอย่างมีมาตรฐาน
คือบางครั้งบางทีถ้าไปแอ่วกับป้อแม่อะ เจ้า เฮาเน้นอย่างเน้นถ่ายฮูป บ่ได้เน้นหื้อความฮู้
ครับ
เพราะเฮาเองก็บ่ใจ้แบบมาฮู้อะหยัง
ถ่ายฮูปแค่แบบโซนตี้มันงามๆ ตี้ถูกใจ๋
แต่พอเข้ามาอยู่ในหลักสูตรจาอี้
ครับ
ก็อย่างน้อยก็จะฮู้แต่ว่าเก๊าไม้อันนี้มันจื้ออะหยัง
ครับ
เจ้า
อยู่ประเทศไหนดูแลจะใดอย่างอี้ตวยเนาะ ผอ. เนาะ
ครับ
เจ้า
ต้องกราบเรียนเพิ่มเติมอย่างนี้ ในแต่ละหลักสูตรในหกเจ็ดหลักสูตรที่ผมกล่าวไปแล้วเนี่ย ยังมีกิจกรรมย่อย หลายๆ กิจกรรม เช่น เจ้า หลักสูตรที่ 1 ก็จะมีกิจกรรมย่อย 1 2 3 4 5
ครับ
เจ้า
เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นฐานการเรียนแต่ละฐาน โดยที่เรามีนักวิชาการคอยให้
อ๋อ
ความรู้ เพราะฉะนั้น
เจ้า
ก็จะสนุกมาก
ครับ
นะฮะ ก็คือไปแล้วทั้งวัน
เจ้า
ครับ
แล้วก็ได้ปะเปื้อนจากหลายๆ สถาบันตวย
แม่นละเจ้า
จะได้สังคมใหม่ขึ้นมาแหมเนาะ ผอ. เนาะ
ได้พบปะเพื่อนฝูงก็จะเห็นได้ว่าครอบคลุมทุกช่วงวัยเลย ตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงประชาชนทั่วไป
ครับ
เจ้า ทีนี้อยากจะฮู้ว่าวันเวลาตี้จะเข้าไปเฮียนได้เนี่ย เข้าไปเฮียนได้ตั้งแต่เมื่อใด
ครับ เจ้า ก็คือโรงเรียนหรือท่านผู้ที่สนใจนะฮะ เราจะจัดหลักสูตรเดือนละหนึ่งครั้ง
เจ้า
ครับ
ต่อหนึ่งหลักสูตร เพราะฉะนั้น 1 เดือนก็จะจัดประมาณเจ็ดครั้ง
เจ้า
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ท่านที่สนใจ ก็จองล่วงหน้านะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้มีโรงเรียนต่างๆ
ครับ
ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะครับ
ครับ
ด้วยข้อจำกัดของบุคลากรของเรา
เจ้า
เราก็เลยจัดแค่ 1 ครั้งต่อ 1 เดือน
เจ้า
1 ครั้งต่อ 1 เดือน โดยที่ 1 ครั้งก็คือมีทั้งหมด 7 หลักสูตร
ครับ
ครับ
หลักสูตรหนึ่งระยะเวลายาวนานแค่ไหน
ประมาณ 1 วันนะ
1 วัน
อ๋อ 1 วัน
ครับ ประมาณ
แต่หนึ่งคนสามารถเรียนทั้งเจ็ดหลักสูตรได้ก่อ ผอ.
ได้ครับ
ได้เหมือนกัน
บางทีเขาอยู่ ป.4 ป.3
ครับ
ไปแล้ว เวลาเขาขึ้นมาเป็น ป.4 มันจะเป็นอีกหลักสูตรหนึ่ง
ครับ
เวลาเขาขึ้นไปเป็นมัธยมก็จะเป็นอีกหลักสูตรหนึ่ง
อ๋อ
ก็จะแบ่งกัน บ่สามารถที่จะแบบเฮียนทีเดียวรวดเลย เพราะว่ามัน
ใช่
ต้องตามระดับ
ก็สามารถที่จะพัฒนาไปแต่ละระดับช่วงชั้นได้
ตอนนี้ผมว่าป้อแม่หลายๆ คนนี่คือเริ่มเข้าไปในเพจขององค์การสวนพฤกษศาสตร์แล้ว
ครับ
ปิดเทอมอยากหื้อลูกซัวะมือถือ
ครับ
เนาะ บางคนคือปิดเทอมมาอยู่กับมือถือ มาเฮียนจะอี้ดีกว่า คุณผู้ชมนะครับ อย่างน้อยก็คือได้ความฮู้ ได้สังคมใหม่ ได้ความฮู้ใหม่
แม่นละ
ครับ
ได้ใบประกาศแนบพอร์ตอย่างอี้ได้ตวยเหมือนกั๋น
แม่นละเจ้า
คุณผู้ชมครับ วันนี้นอกจากมี ผอ. ประวิทย์นะครับ จะได้มาอู้จ๋ากับเฮาในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเฮาจะได้มาอู้เถิงกิจกรรมหลักสูตรตี้นำมาแสดงในรายการเฮาในวันนี้ว่ามีหลักสูตรอะหยังพ่อง จะได้มาอู้จ๋ากั๋นกับหัวหน้าชัยยุทธ กล่ำแวววงศ์นะครับ หัวหน้างานจัดทำหลักสูตรและฝึกอบรม หัวหน้าชัยยุทธ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
หัวหน้าครับ หลักสูตรของเฮา อันมีอะหยังพ่อง แล้วก็มีรายละเอียดอะหยังพ่องตี้มาสาธิตในวันนี้ครับ หัวหน้าครับ
ตัวกิจกรรมเองเนี่ยเอามาบางส่วนนะครับผมเพราะว่าหนึ่งกิจกรรมอย่างโครงการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการจัดทำงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนเนี่ยเนาะเราก็เอามาให้ดูว่าเราส่งเสริมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชขององค์สมเด็จพระเทพด้วยนะครับผม
ครับ ครับ
อย่างเช่น มีตัวอย่างพันไม้แห้งต่างๆ มาให้ดูว่าเด็กๆที่เข้าไปอยู่ในโครงการนี้ก็จะได้เรียนรู้นะครับผมเนี่ยครับ
ครับ
ต่างๆเลย แล้วก็ที่สำคัญมากๆก็คือตัวนี้ก็จะอยู่ในหลายหลักสูตรด้วย ก็คือเป็นลักษณะของกิจกรรมให้เด็กๆเรียนรู้การนำพืชมาใช้ประโยชน์ยามว่างเนี่ยครับผม เราเรียกว่า Eco Painting นะครับ ก็คือเราจะนำใบไม้ต่างๆ หรือดอกไม้ต่างๆ ที่เราจัดเลือกไว้ให้ ซึ่งผ่านการเราทดลองแล้วว่ามันสามารถติดบนผืนผ้าได้ดีอย่างเงี้ยนะครับผม
เจ้า
นะครับเนี่ย
ผมฮู้จักใบมะละกอละอันหนึ่ง
จริงๆ คล้ายๆใบมะละกอ แต่เขาเรียกผักไชยานะครับ
อ๋อ ก็ครับ หน้าแตกเลย
ครับผม ลอง
มันเหมือนใบบักก้อยเต้ คุณผู้ชม พอละ มันไม่เหมือนกันละ อ้อ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ผอ. นะ
ครับ
คะน้าเม็กซิกันนะครับ
คือรูปลักษณ์สวยงาม
สวยงาม
แล้วก็มีปริมาณน้ำในใบสูง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเราทุบมันไป
เจ้า
น้ำมันก็จะซึมไปลงที่แผ่นผ้า
ครับ
แล้วออกมาเป็นลวดลายที่สวยงาม
เจ้า เป็นสีธรรมชาติเนาะ
อันนั้นก็คือลูกศิษย์ตี้เข้าเฮียนหลักสูตรเลยนะครับ น้องอะหยังครับเนี่ย
ครับ
น้องกับข้าวกับน้องอะไรคะ
แพรวา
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 น้อยๆแต่อีก็เฮียนได้เนาะผอเนาะ
เจ้า
ครับ
เป็นการเรียนรู้วิธีง่ายๆ แล้วก็ได้สัมผัสกับธรรมชาติได้ฮู้ว่าใบอะหยังเป็นใบอะหยังตวยนะเจ้า
ครับผมอย่างเช่นขออนุญาตนิดนึงนะครับ
ครับครับ
คือตัวถุงผ้าเองเนี่ยจะไม่มีลวดลายเนาะ
เจ้า
เราก็จะเอาใบไม้พวกนี้นะครับผมก็มาวางไว้เนาะแล้วก็ออกแบบตามที่ชอบเลย แล้วก็เด็กๆเขาก็จะมีความสุขว่าที่เขาได้ออกแบบเองอะไรเองเดี๋ยวลองทดลองให้ดูนิดนึงว่าจริงๆใบไม้ที่เราเลือกมาเนี่ยมันติดง่ายเราทุบนิดเดียวก็ติดแล้วแต่บางชนิดอาจจะต้องออกแรงนิดนึงเนาะนะครับ
แม่นแล้วเจ้า
อันนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับผมตัวนี้
เจ้า
เป็นใบไม้ป่าในสวนเรานี่เองนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราลองดูนิดนึง
ครับ
เนี่ยครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม
ก็จะเป็น
อ๋อมันติดจะอี้
สี
ครับติดอย่าง
ไปเลย
ธรรมชาติไปเลย
นี้เลยครับผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมสงสัยว่าถ้ามันเมินไปมันจะรุดก่อครับซักอย่างอี้รุดก่อ
ถ้านานๆไป 4-5 เดือนแล้วเนี่ยก็จะเลือนไปเลือนไปคราวนี้เราไม่อยากให้ใช้น้ำยาเป็นสารเคมีมายุ่งเนาะก็
ครับ ครับ
เจ้า
อยากให้คิดว่าอยากเปลี่ยนลวดลายก็นำไปซักทำความสะอาดแล้วสามารถนำมาตอกทำลายใหม่ได้
อ๋อ
อ๋อปิกมาเสาะหาใบไม้กลีบดอกไม้อันอย่างมาเนี้ยแหม
อย่างนี้
เนาะ
ไม้ก็ได้อย่าง
โอ
อันนี้คือลักษณะ
เอี้ยนะครับ
้
ที่ทำเสร็จแล้วครับ
สวยงาม
โอ้งาม
ผม
ขนาดเลยเจ้า
เนาะ
ครับ
ครับ
สีสันเนาะ
ครับ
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 เด็กจะภูมิใจผอเนาะว่าแบบ
เนาะ
อันนี้คือเป็นกระเป๋าของตัวเองที่
ใช่
เจ้า
ออกแบบเอง
เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยว
ครับ
มันก็จะมี
อ๋อ
คือต้องเรียนอย่างนี้ว่า
เจ้า
นอกเหนือจากความรู้ทางด้านพฤกษศาสตร์แล้วเนี่ย
ครับ
เจ้า
เด็กๆเองจะได้จินตนาการ
แม่นละเจ้า
ครับ
เพราะว่าเขาสามารถที่จะเอาใบไม้มาวางเอาดอกไม้มาวางเลือกสีสันแล้วแต่สิ่งที่เขาชอบ
เจ้า
อื
และเขาก็สนุกมากเวลาเขาทุบ
ม
แต่ที่สำคัญเมื่อทำเสร็จแล้วเขาเอากลับบ้าน
ครับ
เจ้า
เป็นของที่ระลึก
ได้ของที่ระลึก
เปิด
เป็น
ตัว
เทอมได้กระเป๋าใหม่เอาไปใจติดโรงเรียนเลยเอา
สิ่งที่
เนาะ
คุณผู้ชม
นี่ก็เป็นความคิดสร้างสรรค์น้องๆก็จะได้เหมือนมีจินตนาการของตัวเก่าได้สวยนะเจ้า
ใช่ ใช่
นี่เหมือนติดทนเหมือนกันนะ
มันเหมือนเพ่นเลยอะ
ครับ
ดูแบบรู้หลักจากรถลายแบบน่าเจอเนาะว่ามันคือใบไม้จริงๆอืม
เหมือนผีเสื้อเลยตัวนี้ มันก็แบบตัดเอาสองดอกขึ้นเป็นเหมือนลายผีเสื้อ
ครับ อันนั้นคือตีน้องเป็นน้องกับข้าวทำแต่กี้เลยกะ
ใช่ใช่ครับผมครับผม
ครับ
อ๋อครับ
ครับ
คือแบบน่าเชื่อว่าสีจะแบบสดขนาดนี้
คุณนัสนันเขาล่ะ เออมันน่าเจอแต่ๆเลยเนาะ
เนาะ เหมือนแบบใช้สีเคมีเลยอะคือแบบโอ้นี่คือสีธรรมชาตินะเจ้า
ครับ เนี่ย ยังมีกลิ่นของใบไม้อยู่เลยคุณผู้ชมอันนี้คือเป็นใบไม้แต่ตีน้องเป็นตุ๊บตะกี้เลยอะครับหันครับ
เจ้า
งามดีเนาะ
น่าฮักเนาะจากถุงผ้าธรรมดาก็กลายเป็นดู สวยงามขึ้นมาทันทีแบบนี้
อันนี้อยู่ในหลักสูตรอย่างครับนี่
อยู่ใน2หลักสูตรก็คือ
ครับ
หลักสูตร การดำรง หลักสูตรของสำหรับเด็กประถมปลายแล้วก็หลักสูตรของประถมมัธยมต้นครับผม
ครับ อ๋อ
อ๋อเจ้า
แต่ อันถ้าเป็นช่วงที่แบบมีหลักสูตรเจอียังนักท่องเที่ยวยังหมูผมเข้าไปก็คือสามารถ
สามารถ
ไปร่วมกิจกรรมเจอีได้เหมือนกันแมันก็ครับ
ได้ได้
เปิดบริการให้ทุกวันเลยครับผม
ครับ
อ๋อเจ้า
อืม
ยังเฮาบ่ได้ลงทะเบียนไปเฮาไป
คือ walk in ได้เลยครับ
walk in หน้างานก็ได้
ครับผม
ครับ
ได้เหมือนกันเนาะพอ
ได้ครับ
เจ้า
เนาะ
ได้ครับ
อย่างน้อยก็คือเราได้ถุงผ้ากลับบ้าน
ครับ
แล้วก็เป็น DIY ของตัวเองเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่แบบมีไข่ซ้ำ
แม่นละเจ้า ใช่ สวยงาม อันนี้
อืม
ต้องแนะนำเลยสองหลักสูตรนี้น้องๆเต็มแน่ๆเลย
ครับ
เจ้า
ของหัวหน้าชัยยุทธแล้วนอกจากตี้จะมีกิจกรรมจะอี้แล้วมีหยังพ่องแหมก่อครับ
ก็กิจกรรมวันนี้เอามาให้ดูแค่สองกิจกรรมนะครับ ผม ว่าเป็นกิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาพืชต่างๆ เราจะเห็นว่าได้เอาเนี่ยตัวอย่างต้นใบดอกผลเนี่ย ครับ ให้เด็กๆ มาศึกษาเรียนรู้ว่าอ๋อ เขาจะแยกจำแนกยังไง ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับตัวเรียนในหลักสูตรของเขาด้วย
เจ้า
อย่างเงี้ยครับผม ให้เขาเรียนรู้ตั้งแต่รากยันสูงสุดเลยก็คือบนยอดเลยอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
แล้วก็
สนสามใบคือพันธุ์อะไร สายพันธุ์อะไรอย่างนี้
ได้หมดเลย ลูกๆ จะเรียนรู้เกี่ยวกับอาณาจักรพืช ครับ ตลอดเลยนะครับ เด็กลองดูครับผม หรือว่าผลยางที่เอามาอย่างเงี้ยเป็นผลยางเหียง อย่างเงี้ยครับผม
ของเล่นยุคเด็ก 90 ผอ. ครับ อันนี้เราโยนอย่างนี้เนี่ย
ครับ มันก็หมุนๆ ไป
มันก็หมุนๆ
นี่เป็นลักษณะของการที่จะดำรงชีวิตของตัวเอง
เจ้า
เพื่อการแพร่พันธุ์ของเขา เพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตทั้งหลายก็พยายามที่จะดำรงชีวิต มันต้องมีวิธีการในการปรับตัว เพราะฉะนั้นเด็กๆ ก็จะเรียนว่า เอ๊ะ รากเป็นไง ผลเป็นยังไง
ครับ
พืชบางชนิดนะ เพาะด้วยผล ด้วยเมล็ด หรือด้วยราก หรือด้วยหน่อ หรือด้วย
จริงๆ
ก็จะมีความแตกต่างมากครับ
รู้ตั้งแต่แบบจุดกำเนิด ใช่ ไปจนถึงออกผลออกมาแบบนี้เลย
ใช่ครับ
ปิดเทอมเปิ้นจะเล่นมือถือ อย่างละอ่อนยุคนี้ แต่ก่อนเปิ้นก็เล่นกั๋นนะเนี่ย อ่ะ โยนอันนี้มันม่วน
น้องๆ บางคนอาจจะบ่เกยเห็นด้วยซ้ำ อันเนี้ย
อาจจะบ่เกยเห็นด้วยซ้ำ
แม่นเจ้า
อันเนี้ยคือของเล่นของอี่ป้ออี่แม่ตี้เล่นกั๋นแต่ก่อน
นี่บ่งบอกอายุเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ว่าหายาก หายากเนาะ ผอ. เนาะ
ใช่ครับ
เออ ผมว่าป้อแม่ไปก็จะได้แบบรำลึกย้อนความหลังไป
อย่างแบบต่ำในเมืองหรือบ้านเฮานี่ก็จะบ่เห็นแล้วนะเจ้า
ครับ ไม่เห็นแล้วครับ
ครับ ถ้าอย่างอี้สำหรับผู้ตี้สนใจ๋ครับ ผอ. ครับ โดยเฉพาะแบบสถานศึกษาก็สามารถแบบเข้าข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่ามีช่องทางติดต่อจะใดพ่องครับ ผอ. ครับ
ครับ สำหรับโรงเรียนที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 062 594 2964 หรือ Facebook ขององค์การสวนพฤกษศาสตร์
ครับ
เจ้า
ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึง
ได้เลยเจ้า
คือหลายๆ โรงเรียนเนี่ยนะฮะ คุณครูได้มาหาผู้อำนวยการ ก็บอกว่าไม่มีงบประมาณ เด็กๆ อยากมาเพราะว่าห้องหนึ่งชั้นหนึ่ง
เจ้า
20 คน 30 คน 80 คน แต่โรงเรียนมีงบประมาณที่จำกัด
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงขอเชิญชวนผู้ใหญ่ใจดี บริษัทห้างร้าน
เจ้า
ที่อยากต้องการสนับสนุนการศึกษาเด็กๆ
ครับ
ก็สามารถที่จะไปบริจาคเงินให้กับทางโรงเรียน แล้วก็ระบุไปว่าต้องการเพื่อให้มาเรียน Eco School ขององค์การสวนพฤกษศาสตร์
เจ้า
โรงเรียนก็จะพาเด็กมาที่สวนพฤกษศาสตร์ได้รับความรู้ได้ ขณะเดียวกันบริษัทห้างร้านเหล่านั้นก็ยังสามารถนำไปลดภาษีได้สองเท่า
อ๋อ
และเป็นการดี หนึ่ง ทำบุญด้วย
ครับ
ได้ลดภาษีด้วย ให้เด็กๆ ได้มีโอกาสได้เข้าถึงแหล่งความรู้ด้วย
ครับ
นะครับ โดยที่องค์การสวนพฤกษศาสตร์เนี่ยต้องบอกเลยว่าเราทำเพื่อเด็กๆ แล้วก็ประชาชน
ครับ
เจ้า
ราคาต่างๆ นั้นเนี่ยเราจะคิดแค่ต้นทุนเท่านั้นเอง ครับ เราไม่ได้คิดกำไรเลย
ถือโอกาสวันคล้ายวันเกิดวันสำคัญอะหยังต่างๆ คุณผู้ชม ถ้าบ่ฮู้ว่าจะทำบุญจะใดดี
ครับ
แนะนำเหมือนตี้ ผอ. บอกไว้จะอี้นะครับ ก็ติดต่อได้ เป๋นก๋าน้ำมูกน้ำมันอะหยังก็แล้วแต่
เนาะ
หื้อละอ่อนตี้ได้พื้นที่ห่างไกลได้มาเฮียนฮู้ได้มีความฮู้จะอี้ก็ถือว่า
แม่นละเจ้า
น่าจะอันกุศลแฮงเอาอู้ซื่อๆ
แม่น ละอ่อนก็ได้ประสบการณ์ ได้ใบประกาศนียบัตรของตั๋วเก่า
ใช่
ครับ ตวย อย่างหลักสูตรจะอี้เปิ้นเฮียนกั๋นตลอดเลยกาครับ ผอ. หรือว่าเป๋นระยะช่วงเวลาปิดเทอมซัมเมอร์อี้บ่ดายครับ
คือเป็นมาตลอดเลยครับ อ๋อ ได้ทุกเดือนเลยครับ
อ๋อ
ครับผม เพียงแต่ว่าเราจองมาเพื่อที่จะจัดระยะเวลาที่เหมาะสม
อ๋อ
ครับ
ก็คือตั้งแต่นี้เป็นต้นไปก็จะยาวเลย
ครับ
ครับ ครับ
เจ้า
อันนี้ก็จะเป๋นหลักสูตรตี้ใผตี้สนใจ๋ก็ติดต่อได้นะครับ ในเพจขององค์การสวนพฤกษศาสตร์ ผอ. ครับ เดี๋ยวช่วงซัมเมอร์เมษายนนี้องค์การเฮามีกิจกรรมอะหยังตี้น่าสนใจ๋หื้อนักท่องเที่ยวได้ไปแอ่วพ่องครับ ผอ. ครับ
ครับ ก็วันที่ 8 เมษายน
เจ้า
ของทุกๆ ปีเนี่ย
ครับ
เป็นวันคล้ายสถาปนาขององค์การสวนพฤกษศาสตร์นะครับ โดยที่ปีนี้เนี่ยเราจะจัดนะฮะวันสถาปนาคือวันที่ 5 เมษายน
เจ้า
นะ ในการจัดทำ ในการวันสถาปนาเนี่ยเราจัดกิจกรรมพิเศษ คือให้นักท่องเที่ยวทั้งหมดเข้าฟรีนะครับฟรีหมด
ครับ
เจ้า
ทั้งวัน
ครับ
นะครับ
ก็ย้ำแหมเป๋นวันตี้ 8 อะค่ะ
จัดวันที่ 5
จัดวันที่ 5
ครับ แล้วเราก็จะมีการจัดตลาดนัด
อ๋อ
ตลาดนัดหมายถึงว่าตลาดนัดพฤกษศาสตร์
ครับ
เจ้า
ตลาดนัดพื้นบ้าน ไม่ใช่ตลาดนัดเหมือนกับที่เราไปกาดทั่วไปนะครับ
เจ้า
เป็นตลาดนัดพฤกษศาสตร์มีผักต่างๆ
เจ้า
นานาเข้ามาจำหน่าย
เจ้า
ราคาประหยัด โดยที่พี่น้องประชาชนละแวกรอบนั้นก็คือสามารถนำมาขายได้
อ๋อ
เจ้า
ครับ
ก็จะแต่งตัวกันสวยงาม
ครับ
นะฮะ เป็นตลาดย้อนยุคนะฮะ
เจ้า
ก็เรียนเชิญท่านพิธีกรสองท่านด้วย
ได้เจ้า
อันวันตี้ 5 คุณผู้ชม บันทึกไว้ จะได้ไปแอ่วฟรี
ครับ
นะครับ เจ้า ตี้องค์การสวนพฤกษศาสตร์นะครับ เพราะว่าเปิ้นมีกิจกรรมตี้น่าสนใจ๋ ส่วนใผตี้อยากเฮียนหลักสูตรอันนี้นะครับ ก็ต้องติดต่อในเพจขององค์การสวนพฤกษศาสตร์ จะได้จองไว้โดยเฉพาะสถานศึกษา
แม่นละเจ้า
บ่ได้มีแค่ช่วงซัมเมอร์อย่างอี้ต๋าเดียวคุณผู้ชมครับ หลังพอเปิดเทอมพฤษภาคมอะหยังไปแล้ว เปิดเทอมอะหยังก็
ใครสนใจ สามารถมาเฮียนได้ ว่างวันไหนก็ลงทะเบียนได้ จองได้นะเจ้า
ครับ ก็ถือว่าได้ความฮู้แต๊ๆ เลยนะครับ วันนี้รายการของเฮาเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือนะครับ ต้องขอบพระคุณนะครับ ดร. ปวิช เฉลิมวัฒน์ ผู้อำนวยการองค์การสวนพฤกษศาสตร์ และหัวหน้าชัยยุทธ กล่ำแวววงศ์ หัวหน้างานจัดทำหลักสูตรและฝึกอบรม รวมไปถึงน้องอะไรนะครับ
น้องกับข้าว
น้องกับข้าวกับน้องอะไรนะคะลูก น้องแพรวา เนาะ เจ้า ขอบคุณทั้งสองท่าน ทั้งสี่ท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวยั้งกั๋นกำเดียวก่อนครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเฮาจะมาตรวจสอบสภาพอากาศกั๋นครับ
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ